สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์ก วันนี้ป้าโมนาจะอวดดอกไม้ในบ้านนะคะ อันนี้ก็คือดอกกล้วยไม้ มีรูปร่างต่างๆกำลัง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ออกยอด ออกยอด ออกดอกนะคะ รับแสงตะวันนะคะ เนาะ นี่ อันนี้บานแล้วนะคะ สีแปลกตาดีเนาะ ถึงแม้จะออกดอกน้อย แต่ก็สี อันนี้ทนทานมากนะคะ สีนี้ทนทานมาก สีม่วงนะคะ ประดับขอบหน้าต่างในบ้านนะจ๊ะ อันนี้คือของในบ้านเนาะ ส่วนของด้านนอก อันนี้ก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ ต้นหัวใจที่โตเร็วที่สุดกว่าเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆเขายังไม่ค่อยโต แต่รูปหัวใจนี่โตมากเลยนะคะ เนาะ ป้าโมนาซื้อมาปลูก อ่า ปีนี้ปีที่สามแล้วนะคะ เขาจะมาเองทุกปีนะคะ ในต้นเดิมของเรานั่นแหละ เขาก็จะออกมาเองทุกปี อันนี้ก็คือดอกหัวใจจ้า เดี๋ยวเวลาเขาบานกว่านี้ป้าโมนาจะเอามาให้ชมนะคะ ส่วนอันนี้ต้นใหม่ปลูกปีนี้ แล้วลุงก็บอกว่าเขาจะมาเองทุกปีเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เหมาะสำหรับธรรมชาติด้านนอกนะคะ ดอกไม้สวยๆจ้า แบ่งปันกันชมเนาะ มีดอกอะไรอีก อ่า อันนี้ทิวลิปนะจ๊ะ ทิวลิปในสวนหลังบ้านเด้อนะคะ ปลูกเอง อันนี้จะออกสีส้มนะคะ สีส้มนะคะ สีส้มเนาะ แล้วมีสีอะไร อ่า นี่ไง สีส้มนะคะ ส้มชมพูประมาณนั้นนะคะ ยังตุมๆ ก็มีตุมๆ แล้วก็เกือบจะบานนะคะ นี่ อันนี้จะสีส้มเลย อันนี้จะเป็นส้ม ส้มเหลืองนะคะ เดี๋ยวให้เขาบานก่อนเนาะ ตอนนี้ยังตูมออกทรงสภาพนี้นะคะ ออกทรงแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้สีขาว อ่า เหลืองนวลนะคะ ไม่ออกขาว ไม่ออกเหลืองมากนะคะ เหลืองนวลเนาะ นวลเปลือกไข่นะคะ นี่ อันนี้ตุมๆ ป้าโมนาไม่แน่ใจว่าอันนี้จะเป็นสีอะไรนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงเนาะว่าเป็นสีอะไร เดี๋ยวรอให้เขาบานก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมหนึ่งของ อ่า ของบ้านเลยนะคะ อันนี้ปลูก อันนี้ทนทานมากต้นนี้นะคะ ทนทาน ปลูกอยู่ในสวนนะคะ ดอกนี้จะหอมมากนะคะ มีหัวมีเงาเหมือนหัวหอมบ้านเรานะคะ เขาก็จะขึ้นเองทุกปีเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องขุดหัวออกเนาะ ไม่เหมือนดอกรักเร่นะคะ ต้องขุดหัวออก อันนี้ก็จะเป็นแบบมุมหนึ่งของ ของ ของบ้านลุงนะคะ เขามีนานแล้วนะคะ จะอวดใบอวดดอกนะคะ ต้นนี้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนหญ้านะคะ ต้นเหมือนหญ้า แต่ออก ออกดอกสวยมาก สีม่วงนะคะ กำลังวิ่งตามหาชื่อเขาอยู่ อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งของสวนหลังบ้านนะจ๊ะ นะคะ ก็ต้นไม้ใหญ่นั้นยังไม่ออกใบนะคะ นี่ก็จะมีคนสวยนะคะ สวัสดีนะคะ อันนี้ก็คือป้าโมนาเนาะ สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ มีอะไรอีกเนาะ อันนี้เป็นดอก อ่า เดี๋ยวนะ ดอกกระเทียมนะคะ ดอกกระเทียมป่านะคะ ที่ป้าโมนาปลูกปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกกุหลาบ จะเป็นเขาเรียกว่ากุหลาบหินใช่ไหมคะ ดอกเขาจะใหญ่มาก ต้นเขาจะสูงมาก สูงแค่กระเอวนะนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของยามกลางคืนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ สวัสดีจ้า